ที่อาคารเย็นศิระโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จังหวัดสตูล นายเอกรัฐ หลีเส็น ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน อุปกรณ์การเรียน และอุปกรณ์กีฬาพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จังหวัดสตูล โดยมีนาวาตรีหญิงโนสมาหลีเส็น ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสตูล ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสตูล หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสตูล ร่วมพิธีรับมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชุด ให้แก่นักเรียนทุกระดับชั้น โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จังหวัดสตูล ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองขุด และตำบลเกตรี อำเภอเมืองจังหวัดสตูล มีเนื้อที่ สองร้อยหกสิบ ไร่ สาม งาน สิบเอ็ดจุดเก้า ตารางวา โดยมีเขตพื้นที่บริการในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง เช่นจังหวัดสงขลา จังหวัดตรัง จังหวัดพัทลุง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบสาม คน นักเรียนชายจำนวน สามร้อยหกสิบสี่ คน นักเรียนหญิงจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คน บุคลากรโรงเรียนรวมทั้งสิ้นจำนวน แปดสิบสาม คน